สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับวันนี้อาจจะมีความคลุมเครือในใจแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านยังมีโอกาส มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันได้ครับเรามาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเก้าถ้วยนะครับ เก้าถ้วยคือเรื่องของการที่ ท่านมีแนวโน้มที่จะต้องเจอคนมากขึ้นเป็นพิเศษในช่วงนี้มีกิจกรรมมีงานมีการพบปะกับผู้คน มากขึ้นนะครับซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังท่านอาจจะได้งานติดต่องานได้เจรจาตกลงต่างๆประสบความสำเร็จด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดคนบางคนที่เข้ามาในแวดวงวงจรชีวิตวันนี้อาจจะมีเรื่องทำให้ท่านเสียหายด้วยก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางรอบคอบรัดกุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญารวมทั้งข้อตกลงทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นมูลความคลุมเครือในใจมีปัญหาบางอย่างที่ยังตัดสินใจไม่ได้อันนี้ก็ยังเป็นส่วนที่พี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องเจอนะครับอาจจะเจอปัญหาความรักปัญหาของการตัดสินใจโน่นนี่นั่นที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสาม เหรียญนะครับเรื่องของการเงิน มีส่วนที่ดีที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาในช่วงนี้นะครับการลงทุนค้าขายการทำธุรกิจการเจรจาตกลงเกี่ยวกับการเงินจะประสบความสำเร็จนะครับมีโชคลาภเข้ามาด้วยคือคิดรู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วท่านจะมีโอกาสในงานนี้จะเป็นเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกลึกๆของชาววันอาทิตย์ที่จะใช้แล้วก็เกิดผลในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น Wheel of Fortune วันนี้มีโชคลาภใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆการที่ท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคท่านจะเปลี่ยนแปลงพลิกสถานการณ์ที่มันวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับรับเงินจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะพบเจอผู้คนค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังอาจจะมีเรื่องบางเรื่องตัดสินใจยังไม่เด็ดขาดความรักยังไม่ลงตัวในช่วงนี้นะครับเส้นทางของการเงินเริ่มดีขึ้นมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นและมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้ดีแก้ไขปัญหาของการเงินได้ดีมากด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน จันทร์นะครับวันนี้มีเหตุการณ์มีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้หรือว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเกิดขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้ควรดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Tower Tower คือปัญหาสถานการณ์ที่เราไม่อยากจะให้เกิด แต่ว่าจะเกิดขึ้นทำนองนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นคงจะไม่ดีเท่าไหร่นักก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้จะทำอะไรจะเดินทางจะขับรถ ก็ต้องระวังป้องกันคือมีสติไม่ประมาทถ้าเผื่อว่าเราเจอปัญหาเราจะรับมือได้แก้ไขปัญหาทันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นเก้าเหรียญเก้าเหรียญคือเรื่องของการเงินที่ดีอยู่นะครับวันนี้มีรายรับมีการเงินที่น่าพอใจ สุภาพสตรี ชาววันจันทร์นะครับวันนี้จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะมาก ทำงานได้สร้างอาชีพได้มีรายได้มีการเงินที่ดีของตัวเองนะครับแต่ว่าประเด็นความรักอาจจะยังไม่ ดีเท่าไหร่นักนะครับหรือไม่บางคนก็จะมีความสมัครใจพอใจที่จะทำงานสร้างอาชีพเชื่อมั่นในตัวเองอยู่สบายๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นเก้าไม้เท้างานยังเยอะนะครับวันนี้ไม่ว่างานหลักงานประจำอาชีพเสริมนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการการจัดสรรเรื่องของการงานเรื่องเวลาเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับและที่ควรระวังเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าทำงานแบบไม่พักผ่อนก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของชาววันจันทร์นะครับเป็นอัศวินดาบนะครับอัศวินดาบคือการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงบางคนมีการเดินทางออกต่างจังหวัดบางคนมีปัญหาเรื่องของการงานต้องสะสางบางคนมีปัญหาชีวิตต้องจัดการวันนี้ต้องเข้มแข็งเข้มข้นอดทนสู้แล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องวุ่นวุ่นเรื่องยุ่งยากเรื่องลำบากใจเรื่องบางอย่างที่เราไม่คาดคิดไม่อยากจะให้เกิดก็อาจจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับวันนี้ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเพราะว่างานยังเยอะการจัดการการสะสางปัญหาของการงานบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนย้ายที่ทำงานบางคนต้องเดินทางออกต่างจังหวัดนั่นเป็นภาระหน้าที่ที่ท่านจะต้องทำด้วยความรอบคอบหนักแน่นมั่นคงนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววัน จันทร์นะครับวันนี้โดดเด่นในเรื่องของรายได้การเงินเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแต่ว่าความรักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับวันนี้ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้หงุดหงิดรำคาญใจกับบางปัญหาบางเรื่องนะครับและก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หลายๆเรื่องด้วยนะครับระวังป้องกันข้อผิดพลาดและก็ตั้งใจรับมือการเปลี่ยนแปลงแล้วท่านมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่ถ้วยสี่ถ้วยคือปัญหาหัวใจความหงุดหงิดความไม่พอใจกับเรื่องบางเรื่องบางเหตุการณ์สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราต้องการมันไม่เป็นไปตามที่ ต้องใจมันไม่เป็นไปตามที่เราอยากจะให้เป็นนะครับพอเข้ามาพอได้รับมามันก็ไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาความหงุดหงิดความไม่พอใจความทุกข์ความกังวลเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือถ้วยนะครับมาถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาหงุดหงิดรำคาญใจนะครับแต่ว่าลูกหลานบริวารก็ยังมีส่วนเติมเต็มเข้ามาทำให้เกิดคุณค่าทางด้านจิตใจประโลมใจให้ผ่อนคลายผ่อนจากบรรยากาศที่มันไม่ดีได้เหมือนกันครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับมีแฮงแมนอยู่ด้วยนะครับแฮงแมนคือการพลิกสถานการณ์พลิกชีวิตบางทีวันนี้ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงอย่างมากเป็นพิเศษด้วยนะครับจากตำแหน่งนี้จากจุดนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงงานอย่างรวดเร็วกระทันหันบางคนมีเหตุจำเป็นต้องย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงานด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็เป็นไปได้ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปทั้งด้านดีและไม่ดีนะครับแต่ทิศทางแนวทางดวงวันนี้โอกาสที่ท่านจะพลิกสถานการณ์ชีวิตจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องหนักแน่นนะครับมองเห็นโอกาสแล้วก็ต้องมุ่งไปข้างหน้านะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้ได้แล้วท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารนะครับมีเมจิเชียนนะครับในดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีอีกประการหนึ่งนะครับโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆงานดีขึ้นนะครับนี่คือการพลิกชีวิตได้นะครับจะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับ ในความรู้ความสามารถสร้างเงินสร้างอาชีพได้ดีได้จะมีโชคลาภที่ดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับรายรับเริ่มเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าส่วนที่เป็นจุดที่ไม่ดีคือจุดที่มัน มีรายจ่ายเยอะ นะครับใช้จ่ายแบบไม่ระมัดระวังก็เป็นผลกระทบได้เหมือนกันรวมทั้งเรื่องของความรักนะครับวันนี้ยังไม่ลงตัวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มากนะครับมากมากแบบว่าที่อาจจะไม่คาดคิดเลยก็เป็นไปได้นะครับบางคนเปลี่ยนงานบางคนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางคนเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบหน้ามือไปหลังมือเลยก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีพอใจไม่พอใจกับเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นมาด้วยความรักยังไม่ลงตัวในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่ท่านจะพลิกชีวิตเข้าไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีชื่อเสียงมีงานมีความมั่นคงมีรายได้มีการเงินมีโชคลาภแบบน่าตื่นเต้นน่าอัศจรรย์เข้ามาด้วยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ชีวิตเริ่มเดินหน้าต่อไป งานดีขึ้นการเงินเริ่มดีขึ้นชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหาที่ควรระวังก็ยังมี รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสิบดาบมาก่อนเลยนะครับพี่น้องชาววันพุธครับสิ่งที่ควรระมัดระวังมาก่อนคือปัญหาสุขภาพ วันนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนั่นแหละถือว่าโชคลาภมหาศาลด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีถ้วย ราชินีถ้วยคือเรื่องของความสมบูรณ์ ความมั่นคงในเรื่องของงานและการเงินนะครับ วันนี้งานดีเงินดีนะครับ แต่ว่าท่านอาจจะยังขาดปัจจัยของ ด้านภายใน รอคอยบางอย่างที่จะเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้ คนรักของท่านอาจจะอยู่ห่างไกลรอคอยเวลาที่จะกลับมาเจอกันก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสองไม้เท้าสองไม้เท้าคือโอกาสจังหวะวงจรชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามานะครับสำหรับคนที่รอคอยงานจะได้งานทำ สำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศงานใหม่ๆเข้ามามีเพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามาด้วยบางคนก็จะมี อาชีพเสริมเติมเข้ามาในช่วงวันหยุดนี้ด้วยนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตต่อไปเส้นทางของการเงินเริ่มดีขึ้นจะมีเงินหมุนเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องชาววันพุธครับส่วนประเด็นความรักคนที่รอคอยความรักอยู่มีโอกาสจะสมหวังครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอัศวิน อัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือความละเอียดความรอบคอบนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยมีโอกาสที่จะสมหวังเพียงแต่ว่าอาจจะช้ากว่าที่ท่านต้องการนิดหนึ่งนะครับก็ต้องใจเย็นๆสำหรับคนที่รอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันพุธนะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะสมหวังมีงานเข้ามาตลอดไม่ว่างานหลักงานประจำอาชีพเสริมการเงินก็เริ่มดีขึ้นนะครับภาคของความสมบูรณ์คืองานคือเงินดีขึ้นความรักที่รอคอยอยู่มีโอกาสจะสมหวังนะครับโชคลาภเริ่มหมุนเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะช้าอาจจะนิดอาจจะไม่มากตามที่ท่านปรารถนาเท่าไหร่นะก็ต้องใจเย็นๆนะครับเน้นไปที่สิ่งที่ควรระวังคือปัญหาสุขภาพวันนี้ต้องดูแลนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้มีข่าวดี มีพรวิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยส่งเสริมให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ต้องมีเรื่องที่ควรระวังเหมือนกัน ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสีไม้เท้าสีไม้เท้าคืองานคือเงินคือความรักที่เริ่มเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับ สำหรับท่านที่รอคอยงานจะสมหวังคนที่สมัครงานไว้คนที่สอบเพื่อที่จะทำงานเพื่อเรียนต่อมีโอกาสที่จะได้สำเร็จตามที่ต้องการครับวันนี้การงานเริ่มต้นได้ดีไม่ว่าจะงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นมีรายรับเข้ามาตลอดนะครับและความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สองครับมาเป็นห้าไม้เท้านะครับห้าไม้เท้านี่คือเรื่องที่ควรระวัง ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับอาจจะมีปัญหากับคนบางคนอยู่ด้วยนะครับก็ต้องใจเย็นๆมีเหตุผลนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น judgment มีข่าวดีมาถึงนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับคนที่รอคอยข่าวการงานการเงินความรักจะสมหวังนะครับวันนี้มีงานเข้ามางานใหม่ๆด้วยคนที่มีปัญหาเรื่องของการงานแก้ไขได้นะครับจะมีงานจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้งานได้ทั้งเงินด้วยนะครับวันนี้รายรับดีขึ้นมีงานมีเงินและโอกาสความรักจะสมหวังสำหรับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับนี่คือส่วนที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญกุศลด้วย จะส่งให้ท่านได้พบกับความสำเร็จมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นสี่ดาบนะครับวันนี้จะทำอะไรรอบคอบใจเย็นๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งอะไรที่ยอมได้ยอมไปก่อนดีกว่านะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินดีขึ้นความรักดีขึ้นจะมีข่าวดีเข้ามานะครับคนที่รอคอยงานรอคอยการเงินรอคอยความรักจะสมหวังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลส่งให้ท่านได้รับกับความสำเร็จนะครับมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับการเงินดีเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทการกระทบกระทั่งนะครับวันนี้ต้องใจเย็นๆอดทนรอคอยนะครับแล้วท่านก็จะพบสิ่งที่ดีๆครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ดวงเด่นมากๆเยี่ยมยอด ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้รายละเอียดของดวงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสิบเหรียญนะครับสิบเหรียญคืองานคือเงินคือความรักที่เติมเต็มเข้ามามีจังหวะพอดีพอดีประมาณนี้นะครับคืองานก็จะได้งานการเจรจาตกลงเรื่องของการงาน มีความสำเร็จนะครับลงทุนใหม่ๆก็ดีเยี่ยมมีการวางแผนการจัดการการบริหารที่ดีเพื่อให้งานของท่านเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคง การเงินก็จะได้รับเงิน มีโอกาสได้รับเงินก้อนที่รอคอยนะครับมาพร้อมกับการวางแผน การจัดการการลงทุนที่ดีและความเข้าใจกันในเรื่องของความรักวันนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับวันนี้บางครอบครัวมีลูกหลานมีบริวารมีทายาทเติมเต็มเข้ามาทำให้เกิดความสุขด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น The Sun The Sun คือดวงตะวันนะครับวันนี้มีเส้นทางของความเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสร้างความสำเร็จได้ในเส้นทางของอาชีพการงานมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีมีเกียรติยศเข้ามาด้วยนะครับนี่คือส่วนที่เติมเต็มเข้ามานอกจากงานเด่นยังมีความมั่นคงทางด้านอื่นๆตามมาด้วยการเงินก็ดีชีวิตดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสเตรงนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาบทบาทของสุภาพสตรีชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้โดดเด่นขึ้นมาไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับเป็นผู้นำก็สุดยอดนะครับแก้ไขปัญหาก็เก่งแล้วก็ทำงานได้ดีเยี่ยมด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเดอะฟูลนะครับมีการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจมีความบันเทิงเข้ามาเติมเต็มในช่วงเวลานี้นะครับเดินทางออกต่างจังหวัดพักผ่อนตรงนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงดีดวงคนที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมีความสมบูรณ์ความมั่นคงทั้งด้านของการงานการเงินและเรื่องของความรักด้วยนะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้เสมอนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับต้องยึดมั่นสโลแกน keyword คือว่า ปัญหามีไว้แก้แล้วท่านจะพบกับโอกาสใหม่ๆนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแปดดาบแปดดาบคือข้อผูกมัด สิ่งที่พันธนาการทำให้เราเกิดความอึดอัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเรื่องของสุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับคือมันเป็นปัญหาเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะครับในสิ่งที่กำลังเป็นปัญหานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสองดาบมีการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นนะครับบางคนสร้างงานผ่านสื่อออนไลน์ด้วยมีร้านค้าในออนไลน์ก็สามารถที่จะทำงานได้ค้าขายได้มีการตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับมีรายได้มีการเงินเข้ามาดีเยี่ยมด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังข้อผิดพลาดด้วยเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาถ้าเผื่อว่าท่านทำงานโดยขาดความระมัดระวังหรือประมาทนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปด ถ้วยนะครับอ่าแปดถ้วยคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับจากปัญหาจากอุปสรรคจากความยุ่งยากลำบากใจวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นก้าวพ้นจากปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้นะครับการงานจะดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะได้งานทำบางคนอยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็จะได้การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะครับทำงานดีตรงกับความต้องการชีวิตดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินก็จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับและความรักก็มีโอกาสแก้ไขปัญหาความรักได้เช่นเดียวกันนะครับคนที่ผิดหวังคนที่เคยขัดแย้งทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับส่วนปัญหาสุขภาพก็ยังมีทิศทางที่ดีขึ้นท่านจะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับนี่คือโอกาสดีในการแก้ไขปัญหาสำหรับชาววันเสาร์ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็นสตาร์โชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะครับโชคลาภกำลังจะหมุนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือโชคเกี่ยวกับความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนอาจจะเจอปัญหาข้อผูกมัดพันธนาการทำให้เกิดอึดอัดรำคาญใจหงุดหงิดประมาณนี้นะครับต้องใจเย็นๆค่อยๆแก้แล้วท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานจะแก้ไขได้นะครับใครที่รอคอยงานคนที่ไม่มีงานทำเริ่มดีขึ้นนะครับเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วการเงินก็จะดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับความรักเริ่มเข้ามาเข้าใจกันได้นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังสุขภาพก็ยังมีโอกาสในการที่จะได้รับการดูแลรักษาให้หายได้นะครับฟื้นฟูสุขภาพได้และนอกจากนี้นะครับยังมีโอกาสของคำว่าโชคดีความสมหวังโชคลาภสิ่งดีๆที่กำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังกว้างๆนะครับใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับพบกับสิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงร่ำรวยกันนะครับสวัสดีครับ